พี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยด้วยกันนะครับโอ้โหช่วงนี้ลงคลิปช้าจริงเลยพี่โอ้โห ต้องเว้นวันทำคลิปเลยครับผม กว่าจะ ทำอะไรเสร็จหลายอย่างครับผมงานเยอะผมช่วงนี้ ในวันนี้เราไม่ได้เล่นโหมดบูตอนในเซิร์ฟของเรานะครับวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับ ก๊อดโหมดนะครับในเซิร์ฟออนไลน์นะครับเอ้ยผมได้ใช้ God Mode แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะโปรโมทเซิร์ฟนี้ไปเลยแล้วกันนะครับน้องๆเข้ามาเล่นกันได้เลยแล้วกันนะครับ ชื่อเซิร์ฟเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใน ด้านล่างคอมเมนต์นะครับกับรหัสเลยนะครับบางทีก็ไม่ใส่รหัสครับน่าจะใส่เฟซ เจ้าของเซิร์ฟครับผมให้เข้ามาเล่นกันนะครับ เซิร์ฟนี้ผมก็ได้เป็นแอดมินด้วยนะครับนี่ผมสามารถแจกของให้ทุกคนได้เลยนะครับผมนี่เสกของเลยนะครับนี่ โหนี่เราสามารถเสกอะไรได้บ้าง เสกเหล็กครับผมเหล็กจำนวนมากหนักกันเลยทีเดียวครับ นี่โอ้โหเสกมา ไม่จำกัดเลยนะครับผม เราสามารถเพิ่มเวลตัวไอ้นี้ได้แล้วจาก60กลายเป็น6 70ครับผมนี่เป็นไงเพิ่มเวลได้ด้วยครับผมโอ้โห เพิ่มได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับผมเนี่ย ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้นะครับนี่โอ้โหลืมปรับไอ้นี่นี่หว่า นี่อมตะอมตะโอ้โหเป็นอมตะแล้วก็บินได้ด้วยนะครับผมนี่โอ้โห ดู แล้วก็ปรับอันนี้ครับผมปรับอันนี้ เอาเข้ามาตรงนี้ทำไมนี่ปรับอันนี้ครับผมนี่มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ครับผมนี่ มันสามารถยิง crossbow แบบรัวได้ครับผมนี่โอ้โหรัวเลยนะครับ ทำให้สัตว์นรกพวกนี้สลบอย่างรวดเร็วครับผม เป็นความสะดวกสบายของแอดมินแหละครับ เดี๋ยวผมขอนี่ปิดบินไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาลองกับนกตัวนี้กันครับ นี่รัวๆโอ้โหหลับไหมหลับไหม รัวๆโอ้โหหลับเลยหุ้ยเวลเยอะด้วยนะครับ สุดยอดเลย ไอ้ครับโปสุคัตมา แกนะแก กูได้เป็นแอดมินแล้วโอ้โหตายไปเลยครับผมไม่สลบแล้ว ไอ้เคน้อยไอ้เคน้อย เฮ้ยสลบแน่นอนโอเคหลับครับผมตัวนี้นี่ เราสามารถเพิ่มเวลได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะมาใช้ไอ้นี่ในการเพิ่มเวลนะครับถึงจะไวๆหน่อยนะครับ มันคือ ไอ้นี้ครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ คลิกอะไร auto click อะไรสักอย่างครับผมนี่ โหกดรัวๆครับผมอ้าว ทำไมไม่รัววะผมต้องไปตั้งค่ามันใหม่ เอาละทุกคนตอนนี้พี่ก็ไป ปรับตั้งค่าใหม่แล้วนะครับผมสำหรับ auto click ของเรานะครับเป็น3ปุ่มเลยถึงจะได้เร็วๆรวดเร็วทันใจตอนนี้เลเวลเด้งขึ้นมาเท่าไหร่แล้ววะดูก่อน โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย 14,000 โอ้โห 14,000 เลเวลครับผมเลือดเป็นแสนทาเปจาร่ามันอะไรกันเนี่ย โอ้โหมาใส่เนื้อเข้าไปครับผม โอ้โห อุ้ยชาติไหนมึงจะตื่นวะเนี่ย กูต้องไปหาเนื้อน่อง กูต้องไปหาเนื้อน่องแล้ว โอ้โห ตอนนี้มีไหมเนี่ยพาราเซอร์เนี่ยฮะ แม่ช่วงนี้ก็จะเป็นหวัดนะครับผมไม่ค่อยสบายครับทำคลิปค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เจ้าเนื้อ เจ้าเนื้อ เนื้อมา เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เอาเนื้อมาโอ้โห โอเค ได้เนื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราไปให้นกกันเลยนะครับ เฮ้ย โอ้ 30% แล้ว โอ้โห น่าจะได้ไวมากๆแหละครับ ถ้าใส่น้ำน่องเข้าไปโอเค ดูค่าสลบดีโอเคได้อยู่ครับเราจะมาเพิ่มเวลกันต่อเลยครับเพิ่มเวลเพิ่มเวล ลุยกันเลย อุ้ยดูเขียนผิด โอ้เขียนผิดดีเขียนผิดนี่เอง <coughs> เขียนผิดครับผมโอ้โห ไหนวะนี่ไงนี่ไงโอ้ต้องทำใน smithy ครับโอ้โหเดี๋ยวผมขอทำโต๊ะ smithy แป๊บหนึ่งนะครับ ไหนต้องใช้อะไรบ้าง smithy ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ แล้วก็หินแล้วก็ flint แน่ๆจำได้ไหมเนี่ย โอเค smithy อยู่ไหน ครับมาเลยโอ้โหผมได้ของเทคมาด้วยนะเย็ดเค จาก airdrop เมื่อกี้ครับผมมัน drop ของดีมาก อุ้ยแล้วกูไปวางไกลทำไมวะเนี่ย นี่ smithy วางเลยครับผม โอ้ยใส่เข้าไป ใส่เหล็กเข้าไป ใส่ flint เข้าไปไฟเบอร์แล้วก็ thatch แล้วก็หนังแล้วก็ไม้ครับผมแน่ได้แล้วอ่านทำไมจะล่าครับผม อุ้ยดูมันบินดูมันบินข้างบนเมื่อกี้ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมจะปิดไอ้นี่ไปก่อนครับ ได้อ่านมาแล้ว ไหนไหนมึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อน มึงหยุดก่อนนี่ stop โห ผมไม่ได้ฮิวมันนะครับผมฮิวมันแป๊บ ฮิวอ้อผมนี่เลือดเป็น180,000เลยนะครับผม โอ้ยใส่อานเข้าไป <laughs> โอ้ยนี่มันในเซิร์ฟออนไลน์นะครับเนี่ยนะ โอ้โหบินไม่เร็วเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วบินไม่เร็ว มาแล้ว มาแล้ว นกกระเจนลองจิกมันดิ น่าจะทีเดียวตายเลยมั้งโอเคทีเดียวตายจริงด้วยครับผม โอ้โห ไม่เคยทำเราได้แล้วครับผมนี่โอ้โหจิกทีเดียวแตก โหดเกินครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปวนหาดูแถวนี้กันนะครับว่าจะมีคนมาแถวนี้หรือเปล่าครับโอ้โหจิกทีเดียวตายเลยครับผม โหดชิบหายครับ นี่โอ้โห เซิร์ฟออนไลน์นะเนี่ยนะ ถ้ามีสัตว์แบบนี้ในเซิร์ฟออนไลน์นี่บรรลัยแน่นอนครับ ถ้าแอดมินแบบจังไรกันผมนะ อันนี้ผมมาลองทำเฉยๆ ผมเห็นเขาทำกันโอ้โห ทีเล็กเวล 20,000 อะไรเงี้ยกัดเทียตายโอ้โห อยากทำจังเลยนะครับ อยากทำจังเลย <coughs> พูดมาแล้วกูต้องไปแดนหิมะเพื่อจับ อันนี้แหละไม่ไหวแล้วไปแดนหิมะกันครับน้องๆ โอ้โห let's go let's go เฮ้ย มีลูกยักษ์ด้วยวะ มีลูกยักษ์แถวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มีลูกยักษ์ด้วยอย่างนั้นเหรอ น้องๆมาจับกันเร็วลูกยักษ์ตรงนี้ น้องๆโอ้โหน้องๆในเซิร์ฟไปไหนกัน กูจะจับมึงได้ไหมเนี่ยโอ้โห ไม่ทันครับผม อุ้ยทาเปเวล 20,000 ลุย ไอ้คาโน่หรือกูจะจับคาโน่เลเวลโหดๆเลยยีไหมวะ ที่จริงการจับแบบนี้เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับผมเวลาเซิร์ฟรีนะครับ แบบเพิ่มเวลอะไรโอ้โหอยู่ quest ซอดิเฮ้ยพวกมึงมาจับกันเร็วดิเดี๋ยว quest ซอเวลอย่างเยอะเลยเนี่ย โอ้ยสองค่าสลบไม่ได้ครับผมอยู่บนนกครับผม โอ้โหดูดิดูนกยักษ์ดิโอ้โหน้องๆเคยเห็นนกยักษ์ปะ น้องๆเคยเห็นนกยักษ์ปะ กูยิงแล้วไอ้สัตว์ไม่สนใจแล้ว ตุ๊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 โอ้ยผมลืมปรับให้ทาเปมันตามผมครับผม ตามกูมา มึงจะบินวนทำไมวะเนี่ย กูเวียนหัวแล้ว อ๋อมันมีมดบินขึ้นมาจิกมัน มันหายไปแล้ว ไม่รู้สลบหรือเปล่าครับ ไม่รู้สลบหรือหายนะ เฮ้ยไม่รู้สลบหรือหายน่าจะหายไปแหละ น่าจะบินไปแล้วบินหนีไปแล้ว ไอ้ขาโน่ นี่ตายไป เดี๋ยวเราจะไป น้ำแข็งกันนะครับเราจะไปจับทีเล็กเล่นกันนะครับโอ้โห มันแน่นอนครับ งานนี้มันแน่นอน ปั่นคนในเซิร์ฟดีไหมเนี่ยฮะ เขาอาจจะเป็นเล่นเซิร์ฟกูเลยก็ได้นะเนี่ยนะ โอ้โห ไม่ไง เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะครับผมจะทิ้ง ชื่อเซิร์ฟกับรหัสไว้ในล่างคลิปเลยนะครับ เข้ามาเล่นกันได้ เผื่อจะเจอผมไงเฮ้ยเจอยูทูบเบอร์เฮ้ยผมได้ออกคลิปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้เราก็ได้เจอกับทีเล็กไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้นี่ไงอยู่ เยอะนักหรอพวกมึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอจัดการไอ้ ตัวที่มันจะมายุ่งก่อนนะครับปรับ passive ก่อนนะครับโอเค นี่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  โอเคน่าจะสลบครับโอเคเด้งดึงไปเลยครับผมเห็นไหม เดี๋ยวอุ้ยมันจะมืดนี่หว่าผมขอปรับเช้ามืดก่อนครับโอ้โห เป็นแอดมินนี่มันดีจริงโอ้โหเป็นไงเช้าเลย เฮ้ยเฮ้ยนี่อาเจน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 หลับไปหลับไปหลับไป มาทีเล็กเวลอะไรนี่180ครับผม มา อุ้ยยิงรัวเลยครับอุ้ยหลับไปเลย หลับไปเลยโอ้โหไอ้ทาเปโดนจิกครับโอ้ยไม่เป็นไรเลือดเป็นแสน ไม่กลัวอยู่แล้วฮะ โอเค เราจะเสก พิษแมงกะพรุนมาครับผม เอามาเยอะๆเลยดิ แล้วก็เพิ่มเวลอีกสักหน่อยครับผมเพื่อ เราจะได้ยัดแมงกะพรุนเยอะๆนะครับ โอเคเฮ้ยเป็นเวล300เลย จากเวล180เวล300เลยอย่างนั้นเหรอ ใน ย้ายมาเลยครับผม โอ้ auto click auto click นี่คลิกรัวๆครับผม ให้มันกิน พิษแมงกะพรุนเยอะๆจะได้ไม่ตื่นนะครับเวลาเราเพิ่มเวลนะครับผม โอ้โห วันนี้ไม่ได้ดูแลคนในเซิร์ฟเลยนะครับ แม่ง จะเล่นอย่างเดียวจะเล่นอย่างเดียว คนอื่นเขายุ่งกันพี่มาอะไรเนี่ย เพิ่มเวลสัตว์ไดโนเสาร์ขี่เล่นโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอเคน่าจะเป็นตื่นแล้วนะครับนี่ดูค่าสลบด้านล่างครับผม เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเวลกันนะครับ ย้ายมาก่อนย้ายมาก่อน เอาละครับผมตอนนี้เจ้าทีเล็กของเราก็ เลเวลอะไรก็ไม่รู้แล้วครับตอนนี้โอ้โห ดูมันขึ้นด้านล่างดิ 15,000ครับผมโอ้โหดูแล้วเอาออกมาดูกันโอ้โห เลเวล60,000 โอ้โห พอแล้วเกินไปแล้วเลเวล60,000มึงเยอะแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อน่องกันนะครับ ไม่ให้ทีเล็กเรากันครับ อาเจนก็ให้เนื้อน่องครับผม เอาตายไป โอเค เนื้อน่องมาแล้ว ใส่เนื้อน่องเข้าไป ใส่เนื้อธรรมดาเข้าไปครับผม โอ้โหรอมาตื่นครับผม เดี๋ยวผมขอดูค่าสรุปก่อนนะ โอเคค่าสรุปยังขึ้นเรื่อยๆผม งั้นเราก็สามารถเพิ่มเวลมันได้อีกครับผมเพิ่ม <laughs> ไม่รู้จักพอจริงๆนะผม รอมันตื่นครับ เราจะได้ขี่กันแล้วโอ้โหเจ้าทีเล็ก เวล60,000เลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ตอนนี้ยังดูค่า stat ไม่ได้ครับแต่รู้ว่าเลือดเนี่ย ไปเท่าไหร่แล้ววะ หมื่นแสนล้านเลือดเป็นล้านเลยครับผมล้าน 900,000นะผม โอ้โห 1,908,000นะครับผม เลือดอะ โคตรเวอร์ 30% นะครับตอนนี้ เพิ่มกันต่อ เพิ่มเวลกันเรื่อยๆ โอ้โห กูอยากเห็นตอนมันไปบุกบ้านเขาจริงๆครับผมตอนนี้ ถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้ไปบุกบ้านคนมันจะเป็นยังไงวะ โหมด PVP นะ เข้าไปตรง PVX เรามีบ้านคนนี่เปิดเลย เฮ้ย เลเวล 60,000 เลยนะ โหดเกินไปแล้ว โอเคครับน้องๆตอนนี้ไอทีเล็กของเราก็ได้ตื่นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเวล 70,000 ครับผม ไอ้เหี้ยนี่ฮิวมันก่อนเลยโอ้โหเลือด2 ล้านน่ะ เลือด2 ล้าน ดูค่า stat ดิ เลเวล 70,000 นะ เฮ้ย ค่า stat damage อยู่ที่ 52,000 นะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่2 ล้าน stamina อยู่ที่ เท่าไหร่ว่า400,000หรือเปล่านะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ขี้เกียจอธิบายครับเดี๋ยวนี่ เอาอันนี้ออกไปก่อนครับโอเค จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเรามาใส่อานทีเล็กกันนะครับกูมีอานทีเล็กไว้เนี่ย โอ้โหกูไม่มีอานทีเล็กนะครับกูต้องทำโต๊ะ smithy อีกแล้ว <laughs> ไหล โอ้โห ไอทีเล็กไอทีเล็ก ใส่อานไปเลยนะครับผมนี่ได้อานมาแล้วเดี๋ยวเราจะลอง damage ดาบเรานะครับว่าเท่าไหร่700เองนะครับ700แบบไม่โกงไม่อะไรนะ700ครับผม แต่เรามาลงทีเล็กกัน อุ้ยผมขอปรับเป็นเช้าก่อนเลยนะครับนี่ นี่ครับผมกัดทีหนึ่งโอ้โห 195,000 นะครับ โอ้ยเลเวลข้างล่างมันก็ไม่หยุดขึ้นสักทีนะครับ นี่กัดไปเลย โอ้โหกัดไม่โดนเลยนะครับเพราะมันจะขี้บ่อยนะครับเพราะมันจะรีเลือดนะครับเวลมันเยอะนะครับผม ขี้บ่อยมากโอ้โหนี่195,000นะครับผม100โอ้โหเดี๋ยวเราไปบุกกันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเคมาแล้วไอ้ข้างล่างพวกนี้เจอกันหน่อยไหม เจอกันหน่อยไหมโอ้โหทีเดียวหาย กัดทีเดียวหายเลยนะครับผมโอ้โหกระเด็น ไม่มีตัวอะไรทนทาน damage ขนาดนี้ได้แน่นอนครับผม อันนี้มันกัดอันนี้ได้ไหมเนี่ยกัดเหล็กได้ไหมอ่ะทีเล็กอ่ะกัดเหล็กไม่ได้แน่ๆเลย กัดเหล็กไม่ได้ครับผมกัดเหล็กไม่ได้โอ้โหเราไม่สามารถพังบ้านเหล็กได้นั่นเอง โอ้ขี้อย่างเดียวเลยดูดิ เลเวลมึงเยอะมึงขี้อุ้ยทาเปสีดำไม่ฆ่าดีกว่า สวยมาก เอาไว้จับให้ ลูกเซิร์ฟหรือ FC ดีกว่าครับผมFC เข้ามาจะได้แบบได้ทาเปจะล่าไปไง นี่ <coughs> โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขี้อย่างเดียวเลย หัวโยกไปเลยครับผมกัดทีเดียวหัวโยกไปเลย แม่งแรงขนาดนี้นี่ไง ทีนี้มีกีก้าไหมเนี่ยเดี๋ยวกูเฮ้ยไททัน มา ศึกระหว่างทีเล็กกับไททันนะครับผม เล่นมันเลยมึงเป็นอะไรเนี่ยถ้ามึงติดอยู่ตรงนี้ มึงเพิ่งเกิดมาแน่ๆเลย โอ้โหแป๊บเดียวครับผมโอ้โหดู damage โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยครับเลือด ไหลเป็นน้ำเลยครับ อุ้ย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 มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะตายมึงหนีกูเหรอ มึงจะหนีเหรอ <laughs> ล้มยักษ์ไททันเลยนะครับผมทีเล็กตัวนี้ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหแหลกเลยทีเดียวแหลกเลยว่าไงหาย ได้เนื้อมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห เนื้อน่อง แบบบึ้มๆนะเนื้อน่องสเตโกมเข้าไปทำในบ้านเขาวะ บ้านนี้น่าจะพังแล้วครับน่าจะโดนตีพังไปแล้วเพราะว่าอยู่ในโซน PVX ไง ไอ้นี่มันห้าวมาสร้างบ้านในโซน PVX คิดว่าแน่อะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะหากีก้าแล้วครับผมนะ กีก้าแต่ภูเขาเนี่ยเราจะไปไฟกับกีก้านะครับผม <laughs> อยากเจอนานเลยทีเล็กมาท่ากีก้านะครับผม ใครจะเป็นฝ่ายชนะ มันจะชอบอยู่แถวภูเขาครับกีก้านะฮะลองหาภูเขาทุกภูเขาเลยนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะเกิดเองนะครับนี่ตายไป ขึ้นภูเขาไปเลยนะครับ กีก้ามันจะชอบเกิดเลยนะครับ แถวภูเขาอะไรเงี้ยกูมาแล้ว กูมาแล้วมึงเตรียมตัวตายได้เลย มึงเตรียมตัวตาย แถวนี้เยอะนะครับแล้วมึงจะไปไหนเล่าเอ้าไอ้แรดมึงโดนอะไรตายวะ เมื่อกี้มึงโดนอะไรตายอ่ะ มา ไฟ กัดมาเลย บึ้มโอ้โหกัดไม่โดนเป็นได้ยังไง อุ้ยนี่ไงหือ เลือดลดเป็นน้ำเลือดลดเป็นน้ำมันกระทืบผมแล้วมันกระทืบผมแล้วมันกระทืบผมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปดิ เดี๋ยวขอถ่ายรูปดิ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน อ้าวไอ้เหี้ยเลื่อนผิด มาไฟกับกูหน่อย กูจะถ่ายรูป ขอถ่ายรูปสักหน่อย โอ้ยมันหนีแล้วเนี่ยเลือดมันนิดเดียว <laughs> มันหนีแล้วมันไม่ถ่ายรูปกับผมแล้ว โอ้ยงั้นกูจะฆ่ามึงเลยละกัน ถ้าเราฆ่าไททันได้ไอ้กีก้าน่าจะไม่ยากครับผมนะ น่าจะตายไวกว่าไอ้นี่หน่อย อุ้ยตรงนั้นมีทีเล็กตาย มึงสู้แมมมอสไม่ได้ยังไง เอเล็กซี่ อะไรของมึงเนี่ยฮิวก่อน ขี้แตกรัวเลย มาไอ้ไททันมึงจะไปไหนแล้วกัดขากัดขา กัดขาขาติดอะไรหนุ่มเจอกูเจอกูเจอกู โอ้โหตายไปเลยโอ้โห ล่องลอยในอวกาศ เดี๋ยวเราไปเดินหากีก้ากันครับต้องเจอกีก้าสักหน่อยแล้ววันนี้งั้นไม่สนุกครับผมไม่งั้นไม่สนุก ไอ้ทีเล็ก ทำไมศพมึงยืดอย่างเงี้ย โอ้โหเก็บศพมึงมาเลยแล้วกัน เก็บศพมึงมาเลยกัน เสียหายว่ะเสียชาติตระกูลเกิดทีเล็กหมดเลยนะครับทีเล็กเหมือนตัวกระสอบทรายเลยนะครับตัวโง่โง่จริงๆโอ้ถ้าตายยังดูกู้เลยนะครับ ไอ้กรงเล็บนี่ตัวดีเลยนะครับ ฆ่ามันเฮ้ยกูเจอ ember กูจะเก็บ ember เลยดีไหมหรือให้น้องๆมาเก็บโอ้กูไม่ให้เว้ยกูจะเก็บเอง <laughs> เย็นเคได้ ember มาครับ22ก้อนเลยนะ โอ้ขอบคุณมากเกม นี่ไง โชคดี ผมโชคดีนี่จะมาพร้อมดวง ที่จะพาเราไปเจอกีก้า จะเจอไหมวันนี้ โถ่เอ้ย อะไรนี่มัน Alpha Raptor มาเจอกันหน่อย เอา <laughs> เอาทีเดียวตายเลย โอ้ข้างในมีอะไรเนี่ย โอ้โหของดีเลย โอ้โหของดีโอเค เดี๋ยวไว้แจกให้น้องๆที่เข้ามาเล่นนะครับผม นะครับ แม่เดี๋ยวมาแจกให้อุ้ยตรงนั้นก็มี Alpha Raptor อีกตัวหนึ่ง มา กูอยากเจอมานานแล้วไอ้พวกอัลฟาเนี่ย โอ้โหสีดำเลยนะครับตัวนี้ทีเดียวโอ้โห ทีเดียวตายเลยอะไรกัน โอ้โหเก็บของเก็บของข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ใช่อันนี้ตรงของเล็บยาวครับ นี่ Alpha Raptor อยู่ตรงนี้โอเคได้ขวานมาครับผม โอ้เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านกันนะครับโอ้โหไม่หาแล้วกีกงกีก้าเนี่ยเดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูบ้านเลยนะครับว่าบ้านพี่อยู่ไหนนะ ถ้าใคร รู้สึกไม่ปลอดภัยครับนี่มาอยู่บ้านพี่ได้ครับบ้านพี่มีปืนล้อมนะครับ ไอ้พวกสัตว์อะไรจะเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ แบบพวกสัตว์ดุร้ายอะไรอย่างนี้นะครับผมจะเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ นี่มีปืนนะครับผมบ้านพี่มีปืนนะ เดี๋ยวพี่จะยิงไอ้ บอนโต้มานะครับ โอเคเดี๋ยวรอมันมาครับปืนจะยิงนะครับ ไอ้ทีเล็กเราโอ้โหเวล 70,000 เลยนะครับเท่มาก ยืนตรงบ้านครับผม บ้านพี่ปลอดภัยนะครับนี่ดูปืนมันจะยิงเองเลยนะ น้องจะปลอดภัยมากโอเคตายเลยนัดเดียวจอด เป็นไงล่ะโอ้โหตายเลยนะครับ นี่ปลอดภัยมาก มันเป็นโซน PVE นะครับสามารถอยู่ร่วมกันได้นะผม โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอจากกันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมEP 10นะครับเอาชีวิตรอดนะครับผมนะ เฮ้ย วันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟนะครับ <laughs> กับเจ้าทีเล็กเวล 70,000 นะครับผม <laughs> ไม่เจอกีก้าแล้วครับแหมวันนี้ ไปครับบ๊ายบาย